ในวิดีโอสาธิตการใช้งานของระบบ จะขอสาธิตขั้นตอนการเตรียมข้อมูล การนำส่งงบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-form และการตรวจสอบสถานะการนำส่งสำหรับประเภทบริษัทจำกัด เริ่มต้นด้วยการเข้าสู่ระบบผ่านทางเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เลือกเมนู ยื่นงบการเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ต กรอกเลขทะเบียนนิติบุคคลและรหัสผ่าน กดปุ่มเข้าระบบ โดยในส่วนนี้ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนคือ การเตรียมข้อมูล การนำส่ง และการตรวจสอบสถานะการนำส่ง เริ่มต้นด้วยขั้นตอนที่ หนึ่ง การเตรียมข้อมูล หลังจากผู้ใช้งานล็อกอินเข้าสู่ระบบ จะเข้าสู่หน้าหลักที่แสดงข้อมูลนิติบุคคล ผู้กรอกข้อมูลสามารถเลือกวิธีการเตรียมข้อมูลได้ สอง วิธี ได้แก่ หนึ่ง การบันทึกแบบออนไลน์ สามารถเลือกบันทึกได้ทั้งงบการเงินผ่านเว็บ และรายชื่อผู้ถือหุ้นผ่านเว็บ สอง การบันทึกแบบออฟไลน์ สามารถเลือกดาวน์โหลดไฟล์ Excel เพื่อกรอกข้อมูลงบการเงิน และดาวน์โหลดไฟล์ Excel เพื่อกรอกข้อมูลรายชื่อผู้ถือหุ้น ในขั้นตอนนี้ขอนำเสนอการเตรียมข้อมูลโดยการบันทึกงบการเงินผ่านเว็บ หลังจากเลือกบันทึกงบการเงินผ่านเว็บ ระบบจะนำผู้ใช้งานเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างงวดงบการเงิน ให้ผู้ใช้งานกดเลือกที่เครื่องหมายบวก สร้างงวดงบการเงิน แล้วกรอกข้อมูลงบการเงินที่ผู้ใช้งานต้องการนำส่งงบการเงิน เลือกวันที่เริ่มรอบระยะเวลารายงาน และวันที่สิ้นสุดรอบระยะเวลารายงาน จากปฏิทิน สุดท้ายให้ผู้ใช้งานเลือกรอบระยะเวลารายงาน เสร็จแล้วให้กดสร้างงวดงบการเงิน ในขั้นตอนต่อไปให้ผู้ใช้งานทำตามขั้นตอนเดียวกัน เพื่อสร้างงวดงบการเงินปีก่อน หลังจากนั้นให้ผู้ใช้งานเลือกกลับสู่หน้าก่อนหน้า แล้วทำการกดเลือกปุ่มบวก เพิ่มรายละเอียดงบการเงิน เพื่อทำการเพิ่มรายละเอียดของงบการเงินสำหรับแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ ในขั้นตอนนี้ผู้ใช้งานต้องเลือกดังนี้ หนึ่ง รหัสรายการทางบัญชี ให้ผู้ใช้งานเลือกรูปแบบรหัสรายการทางบัญชีให้ถูกต้อง ตรงกับประกาศและมาตรฐานรายงานทางการเงิน ที่ผู้ใช้งานใช้ในการจัดทำงบการเงิน สอง เวอร์ชัน สาม หน่วย สี่ สกุลเงิน โดยระบบจะกำหนดเป็นค่าเงินบาทให้ ห้า งบกำไรขาดทุน ให้ผู้ใช้งานเลือกรูปแบบงบกำไรขาดทุนที่ผู้ใช้งานจัดทำงบการเงิน หก ยื่นงบการเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นครั้งแรก ใช่หรือไม่ โดยระบบจะกำหนดค่าเริ่มต้นคือ ใช่ เจ็ด ยื่นงบการเงินของกิจการเป็นปีแรก หรือเป็นครั้งแรก ตั้งแต่จัดตั้งกิจการตามกฎหมาย ใช่หรือไม่ หากใช่ ให้เลือกว่าใช่ แปด มีการปรับงบการเงินย้อนหลัง หรือมีการจัดประเภทรายการใหม่ เพื่อแสดงเป็นข้อมูลเปรียบเทียบใช่หรือไม่ หากผู้ใช้งานมีการปรับงบการเงินย้อนหลัง ให้เลือกว่าใช่ เพื่อที่ระบบจะอนุญาตให้ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขข้อมูลปีก่อนได้ เก้า มีการแสดงงบฐานะการเงินสามงบหรือไม่ สิบ ลักษณะของงบการเงิน ให้ผู้ใช้งานเลือกว่างบการเงินที่ต้องการนำส่งนั้นเป็นลักษณะใด คือเป็นงบการเงินเฉพาะกิจการเพียงอย่างเดียว หรือมีงบการเงินรวม หรืองบการเงินที่แสดงการลงทุนตามวิธีส่วนได้เสีย เมื่อเลือกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึก ระบบจะถามยืนยันอีกครั้งว่าผู้ใช้งานต้องการทำรายการต่อหรือไม่ หากผู้ใช้งานแน่ใจว่าเลือกข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้เลือก Yes เพื่อทำรายการต่อไป หลังจากนั้น ระบบจะสร้างแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ตามข้อมูลที่ผู้ใช้งานเลือก และแสดงหน้าแรกเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับงบการเงิน ซึ่งจะดึงข้อมูลจากการกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ เสร็จแล้วให้ผู้ใช้งานกดเลือกงบการเงินต่างๆ เพื่อทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสำหรับปีปัจจุบันและปีก่อน และกดบันทึกทุกครั้งหลังกรอกงบการเงินต่างๆเสร็จแล้ว ในที่นี้ขอสาธิตการกรอกข้อมูลงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุนแบบจำแนกค่าใช้จ่ายตามหน้าที่แบบขั้นเดียว แสดงแบบงบเดียว และงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น สำหรับงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น ในส่วนของช่องรวมและยอดคงเหลือปลายงวด ผู้ใช้งานต้องกรอกข้อมูลเอง ระบบไม่สามารถคำนวณรวมตัวเลขให้ เนื่องจากตามมาตรฐานของ เอ็กซ์ บี อาร์ แอล ไม่สามารถสร้างการคำนวณระหว่างรายการทางบัญชีที่เป็นประเภทยอดคงเหลือ กับรายการทางบัญชีที่เป็นประเภทสำหรับงวดได้ เมื่อผู้ใช้งานกรอกข้อมูลงบการเงินครบถ้วนแล้ว ให้ทำการตรวจสอบข้อมูล โดยเลือกเมนู ตรวจสอบข้อมูลงบการเงิน แล้วกด คลิกที่นี่เพื่อตรวจสอบข้อมูลงบการเงิน ในกรณีที่กรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง ระบบจะแสดงข้อผิดพลาดในการตรวจสอบขึ้น โดยจะแสดงจุดที่ต้องแก้ไข หลังจากแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลงบการเงินใหม่อีกครั้ง หากไม่พบข้อผิดพลาด ให้เลือกเมนู บันทึก เมื่อระบบบันทึกข้อมูลงบการเงินเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นข้อความแจ้งว่า บันทึกสำเร็จ ให้ทำการสร้าง เอ็กซ์ บี อาร์ แอล เสร็จแล้วให้กดพิมพ์ เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง หรือบันทึกรายงานงบการเงินในรูปแบบต่างๆ เช่น รูปแบบ พี ดี เอฟ หรือ Excel สุดท้ายให้กดสร้าง เอ็กซ์ บี อาร์ แอล เพื่อยืนยันการสร้างและกลับสู่หน้าจอหลัก เมื่อระบบสร้าง เอ็กซ์ บี อาร์ แอล เสร็จสมบูรณ์แล้ว ถือเป็นการจบขั้นตอนของการเตรียมข้อมูล การเตรียมข้อมูลบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ขอนำเสนอการเตรียมข้อมูลบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นแบบบอจห้า ให้ผู้ใช้งานกลับมาที่หน้าหลักของระบบ e-filing และเลือกบันทึกรายชื่อผู้ถือหุ้นผ่านเว็บ กดเลือกเพิ่มบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นใหม่ จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมด ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นดังต่อไปนี้ ประเภทและครั้งที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติงบการเงิน ทุนจดทะเบียน จำนวนหุ้น และมูลค่าหุ้น จากนั้นให้กรอกข้อมูลสัดส่วนผู้ถือหุ้น ซึ่งประกอบไปด้วย ส่วนของคนไทยกี่คน จำนวนกี่หุ้น และส่วนของคนต่างด้าวกี่คน จำนวนกี่หุ้น กดปุ่ม บันทึก ระบบจะนำเข้าสู่การเพิ่มบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นใหม่ ให้เลือกกดไอคอนที่หัวข้อ รายชื่อผู้ถือหุ้น หลังจากกดเลือก รายชื่อผู้ถือหุ้น ระบบจะแสดงแบบฟอร์มข้อมูลรายชื่อผู้ถือหุ้น ให้ผู้ใช้งานกรอกบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น โดยเริ่มจาก เลือกประเภทของผู้ถือหุ้นว่าเป็นนิติบุคคล หรือบุคคลธรรมดา และกรอกข้อมูลของผู้ถือหุ้นนั้นๆ อาทิเช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ สัญชาติ อาชีพ จำนวนหุ้นทั้งหมดที่ถือ การชำระค่าหุ้น หมายเลขใบหุ้น วันที่ของหมายเลขใบหุ้น และวันที่ลงทะเบียนของผู้ถือหุ้น เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กด บันทึก และกดปุ่ม เพิ่มผู้ถือหุ้นรายใหม่ เพื่อกรอกข้อมูลในลำดับถัดไป ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลรายชื่อผู้ถือหุ้นเพิ่มให้ครบตามบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ในกรณีที่ผู้ถือหุ้นเป็นต่างด้าว ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลที่อยู่ในช่อง ที่อยู่ วงเล็บ กรณีอยู่ต่างประเทศ เพียงช่องเดียว เลือก พิมพ์รายงาน เพื่อดูข้อมูลการกรอกรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมดในแบบบอจห้า ขั้นตอนที่สอง การนำส่ง ผู้ใช้งานสามารถเลือกรูปแบบการนำส่งได้สามรูปแบบได้แก่ หนึ่ง นำส่งงบการเงินอย่างเดียว สอง นำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นอย่างเดียว และ สาม นำส่งงบการเงินพร้อมบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ในที่นี้ขอนำเสนอการนำส่งงบการเงินอย่างเดียว และการนำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นอย่างเดียว การนำส่งงบการเงินอย่างเดียว ให้ผู้ใช้งานเลือกเมนู นำส่งงบการเงินอย่างเดียว หลังจากเลือก ระบบจะแสดงแบบฟอร์ม ส่งงบการเงินทางอินเทอร์เน็ต ให้ผู้ใช้งานกรอกเพิ่มเติมสำหรับการนำส่งงบการเงินดังนี้ หนึ่ง งบการเงินสิ้นสุดวันที่ สอง รหัสผู้ทำบัญชี ระบบจะดึงข้อมูลของผู้ทำบัญชีโดยอัตโนมัติ หากนิติบุคคลนั้นมีการแจ้งรหัสผู้ทำบัญชีไว้ หากไม่มีข้อมูลผู้ทำบัญชี ผู้ใช้งานสามารถเลือกจากไอคอนหลังช่อง ชื่อผู้ทำบัญชี เพื่อค้นหาข้อมูลผู้ทำบัญชี สาม เลขทะเบียนผู้สอบบัญชี ซึ่งเช่นเดียวกันกับรหัสผู้ทำบัญชี หากไม่มีข้อมูลเลขทะเบียนผู้สอบบัญชีโดยอัตโนมัติ ให้เลือกที่ไอคอนหลังช่อง ชื่อผู้สอบบัญชี เพื่อค้นหาข้อมูลผู้สอบบัญชี สี่ วันที่รับรองงบการเงิน โดยเลือกรูปแบบปฏิทินด้านข้าง ทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถทราบวันที่รับรองงบการเงินได้จากหน้ารายงานผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ห้า วันที่ประชุมอนุมัติงบ เลือกรูปแบบปฏิทินด้านข้าง โดยผู้ใช้งานสามารถทราบวันที่ประชุมอนุมัติงบได้จากหน้าบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น หก การแสดงความเห็นในรายงานการสอบบัญชี ผู้ใช้งานสามารถทราบได้จากหน้ารายงานผู้สอบบัญชีรับอนุญาต เจ็ด มูลค่าที่ดิน โดยผู้ใช้งานสามารถหาข้อมูลที่ดินได้จากหมายเหตุประกอบงบการเงิน และหากไม่มีข้อมูลที่ดิน ให้ผู้ใช้งานกรอกศูนย์ แปด ประเภทธุรกิจ เปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม และรหัสธุรกิจ ระบบจะดึงข้อมูลมาแสดงโดยอัตโนมัติ หากไม่มีข้อมูล ผู้ใช้งานสามารถกรอกข้อมูลเฉพาะรายได้หลักของธุรกิจเท่านั้นได้ ไม่จำเป็นต้องกรอกให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้า เลือกรูปแบบงบการเงินที่นำส่ง ในที่นี้เลือกแบบ e-form โดยสามารถเลือกจากฟอร์มงบการเงินที่สร้างไว้ในขั้นตอนการเตรียมข้อมูล สิบ แนบเอกสารแนบตามประเภทนิติบุคคล โดยจะใช้ไฟล์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ หากต้องการนำส่งแบบนำส่งงบการเงินที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนต่างประเทศ หรือ สบช สามทับหนึ่ง สามารถเลือกจากลิงก์ด้านข้าง เพื่อกรอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเลือกส่งธนาคารแห่งประเทศไทย หากต้องการนำส่งไปยังธนาคารแห่งประเทศไทย กดปุ่ม บันทึก ระบบจะสอบถามเพื่อยืนยันการนำส่งอีกครั้ง ให้ตอบ โอเค ถ้าต้องการนำส่งงบการเงิน เมื่อระบบนำส่งงบการเงินเสร็จสมบูรณ์ จะแสดงหน้าจอแจ้งผลการนำส่ง การนำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นอย่างเดียว ให้ผู้ใช้งานเลือกเมนู นำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นอย่างเดียว หลังจากเลือก ระบบจะแสดงแบบฟอร์ม ส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ให้ผู้ใช้งานกรอกเพิ่มเติมสำหรับการนำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นดังนี้ หนึ่ง งบการเงินสิ้นสุดวันที่ โดยเลือกจากปฏิทินด้านข้าง สอง ที่มาของบัญชี โดยเลือกจากณวันประชุม หรือคัดจากสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น และเลือกวันที่ประชุมอนุมัติงบจากปฏิทินด้านข้างเช่นกัน และ สาม รูปแบบบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นที่ต้องการนำส่ง ในที่นี้เลือกแบบเว็บฟอร์ม โดยสามารถเลือกจากฟอร์มบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นที่สร้างไว้ในขั้นตอนการเตรียมข้อมูล กดปุ่มบันทึก เมื่อระบบนำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นเสร็จสมบูรณ์ จะแสดงหน้าจอแจ้งผลการนำส่ง ขั้นตอนที่ สาม การตรวจสอบสถานะการนำส่ง ให้ผู้ใช้งานเลือกเมนูตรวจสอบผล แล้วเลือกสถานะการนำส่งที่ต้องการตรวจสอบ ระบบจะแสดงหน้าประวัติการส่งงบการเงินทางอินเทอร์เน็ต เริ่มจากการตรวจสอบสถานะการนำส่งงบการเงินอย่างเดียว กดที่ไอคอน จากนั้นจะแสดงหน้าสถานะการนำส่ง คือรอตรวจสอบ ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลด เอ็กซ์ บี อาร์ แอล พี ดี เอฟ หรือเอกสารแนบที่ได้มีการนำส่งงบการเงินไปแล้ว กดปุ่ม พิมพ์แบบสบชสาม เพื่อให้ระบบแสดงหน้าแบบสบชสาม ที่มีการนำส่งงบการเงินไปแล้วเช่นเดียวกัน ในกรณีที่ต้องการตรวจสอบสถานะการนำส่งของบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ให้กดเลือกที่ไอคอนที่เป็นการตรวจสอบสถานะการส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นอย่างเดียว จากนั้นจะแสดงหน้าสถานะการนำส่ง คือรอตรวจสอบ ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการตรวจสอบสถานะการนำส่ง